สวัสดีค่ะ ชื่อศศิธรนะคะ ตอนนี้อยู่ที่กทมค่ะ ทำอาชีพตอนนี้เป็นพนักงานบริษัทเอกชน ทีนี้อยากมีอาชีพเสริมที่เพิ่มรายได้ ก็เลยนึกถึง โรงเรียนที่ มีการสอนเล็บสอนต่อขนตา ก็เลยเลือกที่จะลงเรียนต่อขนตาที่สถาบันนี้ เพราะว่าเชื่อมั่นในสถาบันนี้ เพราะว่ามีหลักสูตรที่ครบวงจร มีครูที่เป็นมืออาชีพ ก็เลยตกลงว่าเรียนคอร์สต่อขนตาที่นี่ค่ะ แล้วก็วันนี้มีการสอบแล้วประสบผลสำเร็จค่ะ ก็ ดีใจค่ะที่ประสบผลสำเร็จแล้ววันนี้ <laughs> ก็จะได้มีอาชีพที่เพิ่มรายได้ได้อย่างที่ตั้งใจหวังค่ะ ค่ะ ก็เชิญชวนนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ ที่อยากมีอาชีพเสริม อยากมีรายได้เสริม เอ่อ ก็แนะนำสถาบันนี้ค่ะ ที บี ซี ค่ะ เชื่อมั่นค่ะ